เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นเก๋งคูเป้สองประตูทรงสปอร์ตสวยงามครับเครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำเกียร์ auto รถเดิมๆ body ดีไม่มีชนหนักครับรถยังสวยปีเก้าเจ็ดครับคันนี้สภาพสวยมากสีสันเงาฉ่ำเครื่องเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย CC เกียร์ auto ใช้งานได้ปกติ body ดีนะครับไม่มีผุภายในสะอาดแอร์เย็นฉ่ำๆช่วงล่างดียางดีครับใช้กันอีกยาวๆเล่มเอกสารชุดโอนครบ สามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองรถสวยๆถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วยสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่กรุงเทพนะครับแถวสวนสยามเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยสามารถติดต่อกันโดยตรงได้เลยเกียร์ auto นะครับคันนี้มีชุดเครื่องเสียงด้วยภายในยังสะอาดสภาพดีเบาะสวยทั้งข้างหน้าข้างหลังเล่มชุดโอนครบสนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ